ถ่ายเร็ว
แบ็คบอกไม่ได้กินเลย
โอ้ย เอาปีนมาปีนมาเนี่ยเนี่ยเลยมาอ่ะเอามากินมา โอ้โหเป็นไง นอนนี่เลยมานอนนี่ก่อนนอนนี่ก่อนมานอนนี่ก่อน นอนลงนอนลงเกาท้องก่อนเกาท้องเกาท้องก่อนเกาท้องก่อนเร็วเกาท้องก่อน ก็เกาท้องก่อนไงไม่เอาก็ไม่เอานะ อ่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนจะกินกันอ้าวโชว์โชว์โชว์เนี่ยพลอยเวลาหิวจะโมโหเห็นไหมเห็นไหมร้องเห็นไหม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บับสักทีเลย
เสียงดังยังเลย
นะ
เสียงมันดัง
ปิดก่อน